สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ ในขณะที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยอยู่ระหว่างการรวบรวมคำตอบจากประชาชนทั่วประเทศนะครับ ในคำถามสี่ข้อของนายกรัฐมนตรียังไม่ทันจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มีการตั้งประเด็นใหม่ให้คนไทยได้ช่วยกันขบคิดอีก ห้าสิบ ประเด็นเข้ามาเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับ ทั้ง ห้าสิบ ประเด็นนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบหรือต้องการที่จะฟังคำอธิบายจากประชาชน แต่พลเอกประยุทธ์นั้นต้องการให้คนไทยได้เข้าใจถึงหลักคิด แล้วก็ช่วยกันขบคิดนะครับ และก็เข้าใจถึงวิธีการทำงานวิธีคิดของรัฐบาลคสช.มากกว่านะครับ ในแต่ละข้อมีประเด็นไหนที่น่าถกเถียง หรือก่อให้เกิดบทสนทนาที่น่าสนใจได้บ้างนะครับ รวมทั้ง ห้าสิบ ประเด็นนี้จะสะท้อนอะไรจากรัฐบาลคสช.จะร่วมพูดคุยเรื่องนี้กับดร.อนุสรณ์ อุณโณนะครับ คณบดีคณะสังคมศาสตร์และมนุษยวิทยา และเป็นตัวแทนของเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง อาจารย์อนุสรณ์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจอมสวัสดีครับทุกท่าน
ครับ ขอบพระคุณนะฮะอาจารย์ที่ให้เกียรติในรายการอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์ อาจารย์คิดอย่างไรฮะ มอง ห้าสิบ ประเด็นที่พลเอกประยุทธ์โยนถามคนไทยอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้เนี่ย คิด คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะอาจารย์
คือเอ่อถ้ายกเอ่อคล้ายๆกับว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดไปก่อนนะว่ามันสืบเนื่องมาจากไอ้กรณีสี่คำถามแรกนั้นยังไงเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อความน่าสนใจคือว่าคุณประยุทธ์เนี่ยก็สามารถที่จะคล้ายๆกับว่าเอ่อสร้างวาระหรือว่าเปิดประเด็นนะฮะให้คล้ายๆกับว่าการถกเถียงของสังคมเนี่ยไปอยู่ที่ตัวเขาเป็นส่วนใหญ่
อืม
ที่น่าสนใจก็คือว่าที่ผ่านมาใช่ไหมครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีกรณีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดแล้วคุณประยุทธ์ก็ก็นะครับออกมาพูดหนึ่งสองสี่ถอยห้าตั้งแต่กรณีของอะไรล่ะคุณลำไยไหทองคำอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะก็
อืม ครับ
สามารถที่จะแบบสร้างประเด็นได้ตลอดและขณะเดียวกันนะฮะไอ้สิ่งที่มันคล้ายๆกับค่อยๆนะฮะดำเนินการไปนะฮะอย่างคล้ายๆกับเงียบๆนะฮะก็เกิดขึ้นเช่นนะฮะการซื้อรถถังจากจีนและรถหุ้มเกราะจากจีนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือว่าในหลายๆประเด็นเนี่ยคือคุณประยุทธ์จะสามคล้ายๆกับจะเปิดประเด็นขึ้นมานะฮะและให้สาธารณะเนี่ยฮะคล้ายๆกับว่าจดจ่อนะครับอยู่กับสิ่งที่คุณประยุทธ์นะฮะเปิดขึ้นมาไว้ในขณะที่ไอ้สิ่งที่มันดำเนินการไปนะฮะโดยลึกๆเนี่ยนะครับหรือว่าโดยองค์กรหรือโดยโครงสร้างหรือว่ากลไกที่มันวางอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะผ่านไปเลยอย่างที่เราเห็นล่าสุดใช่ไหมครับกรณีเนี่ยไหทองคำนะฮะอะไรนะคุณลำไยไหทองคำใช่ไหมครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะเปิดประเด็นขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าอ้าวในช่วงเวลาเดียวกันนั่นแหละนะฮะรัฐบาลก็เรียบร้อยแล้วสั่งซื้อรถเกราะจากจีนไป
อืม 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 ครับ อืม ใช่ครับ อืม อืม
นี่ตามมาเด็กจะลงสัญญาอะไรกับนะฮะไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับไอ้รถไฟความเร็วสูงเงี้ยนะครับหลายประเด็นแต่ยังไงก็ดีนะครับก็คือว่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดยกในเรื่องของคุณประยุทธ์เนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับบุคคลที่สร้างวาระให้กับสังคมแล้วก็ทำให้เราคล้ายๆกับว่าเฉยไฉไปจากประเด็นที่เราควรจะมองแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อือฮึ
สิ่งที่คุณประยุทธ์ทำในวันไอศาสตร์พระราชาครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นความสืบเนื่องอะครับมาจากไอ้สิ่งที่เขาได้เอ่อคล้ายๆกับตั้งคำถามมาไว้ใช่ไหมครับให้ประชาชนตอบสี่ข้อด้วยกันซึ่งก็ได้วางเอ่อคล้ายๆกับช่องทางหรือว่าวิธีการในการตอบใช่ไหมฮะที่ว่าให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมให้ลงทะเบียนให้อะไรก็ตอบก็ว่าไปแล้วที่ผ่านมามันก็มีคล้ายๆกับปฏิกิริยานะฮะจากหลายกลุ่มด้วยกันใช่ไหมครับถ้าเป็นในกลุ่มของ
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นักวิชาการนะฮะจำนวนหนึ่งรวมไปถึงนักกิจกรรมทางสังคมก็จะเป็นในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นส่วนใหญ่ถ้าเราจำกันไม่ผิดนะครับเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณโลมใช่ไหมนะฮะที่เป็นตัวแทนของปัจจุบันก็เป็นกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยใช่ไหมครับก็เดินทางไปยังศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหมฮะแล้วก็ไปตอบคำถามสี่ข้อแล้วก็บอกว่าคำถามเช่นนี้เนี่ยมันวางอยู่บนหลักคิดที่ว่าไม่ได้ไว้วางใจไอ้กลไกที่ออกแบบไว้ไม่ได้เชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญที่ตัวเองบอกไว้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีปฏิกิริยาทำนองนั้นขึ้นมานะฮะในขณะเดียวกันก็จะมีการพยายามที่จะนะฮะใช้กลไกของรัฐว่าหน่วยงานของรัฐนะครับในการเกณฑ์ผู้คนให้มาตอบคำถามนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นที่คาดเดาได้นะฮะว่านะครับคนที่เข้ามาในการตอบคำถามนี้นะฮะก็จะนะครับได้รับการจัดตั้งแล้วก็ตอบไปในทางที่รัฐบาลต้องการให้ตอบคือในส่วนหนึ่งเนี่ยคำถามเนี่ยมีลักษณะชี้นำอยู่แล้วขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ช่องทางที่จะตอบเนี่ยนะหรือว่าแบบไอ้ส่วนที่กำหนดว่าจะตอบอะไรได้บ้างเนี่ยฮะก็ยิ่งกำกับเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไปในทิศทางตรงนั้นอย่างไรก็ดีอันนึงนี้เนี่ยคุณประยุทธ์เองเนี่ยคล้ายๆกับว่าครั้งที่แล้วมันอาจจะโจ่งแจ้งไปนิดนึง
ครับ ครับ อือฮึ อืม อืม อือฮึ
ครั้งนี้ก็เลยปรับใหม่แทนที่จะเป็นลักษณะของคำถามใช่ไหมครับที่ให้คนมาตอบก็เปลี่ยนไปลักษณะของการคล้ายๆกับโยนประเด็นขึ้นมาให้หารือขณะเดียวกันก็จะบอกว่าเหล่านี้แหละเป็นเป้าหมายเป็นพันธกิจที่รัฐบาลวางเอาไว้นะครับในการที่จะบรรลุนะฮะในเวลาที่ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะแต่ก่อนจะเลือกตั้งก็ไม่บอกเหมือนกันนะครับก็พูดไปอย่างนี้นะฮะเอ่อมันดูเอ่อหลากหลายพอสมควรแล้วก็ในแง่หนึ่งมันก็ดูกระจัดกระจายนะเพราะจำนวนเขาบอกว่าหยิบมาแค่ห้าสิบข้อซึ่งผมแค่ห้าสิบข้อเนี่ยเยอะเกินไปแล้วนะสำหรับคนที่เป็นระดับนโยบายหรือผู้บริหารนะครับมันจะต้องคล้ายๆกับสามารถที่จะนะฮะกระชับนะฮะหรือว่าขมวดประเด็นปัญหาให้มันเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญได้แล้วหลังจากนั้นจึงค่อยแตกเป็นรายละเอียดออกไปว่าในแต่ละหัวข้อมันแบ่งเป็นกี่หมวดหมู่เป็นประเด็นย่อยอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่สิ่งที่คุณประยุทธ์พูดในห้าสิบข้อเนี่ยมันกระจัดกระจายและสถานะมันเสมอกันหมดเลยมันก็เลยทำดูเหมือนนะฮะทำให้ละลานตาแต่อย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าเราเอ่อมาดูอีกทีหนึ่งพยายามที่จัดกลุ่มหรือว่าจำแนกประเภทของมันเนี่ยผมคิดว่าเราพอมองเห็นอะไรสักประมาณ
อือฮึ อืม
สามสี่ อย่างด้วยกันนะครับในคำถามที่คุณประยุทธ์วางเอาไว้นะห้าสิบข้อด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือว่า
อืมครับ
มันเป็นความสืบเนื่องนะครับมาจากไอ้คำถามสี่ข้อก่อนหน้านั้นแหละนะครับถ้าเราไปดูโจทย์ของข้อที่นะครับคำถามข้อที่ สักประมาณสามสิบแปดนะครับรวมไปถึงข้อยี่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบแปดนี่ค่อนข้างจะชัดเจนใช่ไหมครับว่าการที่บอกว่านะฮะการให้ได้มาซึ่งนะนักการเมืองซึ่งมีศีลธรรมนะฮะเป็นคนดีอะไรก็ว่าไปให้ได้มาซึ่งนะครับรัฐบาลที่มีธรรมาธิบาลใช่ไหมครับข้อสามสิบแปดเนี่ยซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไอ้โจทย์ตรงนี้รวมไปถึงไอ้ความมุ่งมั่นหรือว่าพันธกิจของรัฐบาลตรงนี้นะครับมันก็จะไปโยงเข้ากับนะฮะไอ้คำถามสี่ข้อในชุดก่อนหน้าสำคัญแต่เพียงว่าครั้งนี้เนี่ยมันถูกผลักออกมาไว้ในข้อที่สามสิบแปดนะฮะก็กระเด็นออกมาไกลพอสมควรเหมือนกันนะฮะข้อที่สามสิบแปดแล้วก็มีบางข้อเหมือนกันนะฮะในเรื่องของในข้อที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้ก็พูดเอาไว้นะครับในเรื่องของเนี่ยก็คือมีสองเรื่องด้วยกันนะฮะ
อือฮึ อืม อือฮึ
concern ของเขาคือว่าต้องได้มาซึ่งนักการเมืองซึ่งเป็นคนดีมีศีลธรรม
อือฮึ
และต้องทำยังไงให้ได้มาซึ่งรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลอะไรเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็น major concern นะครับที่ยังคงอยู่แล้วก็เป็นความสืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะฮะอันที่หนึ่งนี่ที่เราจะเห็นก็คือว่ามันมีความสืบเนื่องและเชื่อมโยงกันนะฮะจากไอ้โจทย์สี่ข้อที่วางเอาไว้ด้วยกันนะครับ
อือฮึ
อันที่สองที่เราเห็นก็คือว่านะฮะเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีวิธีคิดในทำนองซึ่งอันนี้ก็ปรากฏผ่านตั้งแต่รัฐธรรมนูญมาแล้วเนาะก็เรื่อยมานะครับก็คือว่าการผูกขาดนะครับวิธีการมองปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับไว้ให้กับรัฐนะครับเป็นคล้ายๆกับค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จนะครับ
อืม
คือเราจะเห็นได้ว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ต้องเรียกร้องในการมีส่วนร่วมใช่ไหมของประชาชนแต่ตรงนี้เนี่ยดันดูนะฮะรัฐเนี่ยจะผูกขาดการตัดสินใจหรือว่าวิธีการคือแก้ไขปัญหาคือทำประหนึ่งว่าใช่ไหมครับจะขอความเห็นอะไรก็ว่าไปแต่สิ่งที่มันปรากฏในนี้มันก็เป็นคล้ายๆกับการผูกนะฮะหรือว่ายึดอำนาจในการตัดสินใจไว้ตามลำพังเราจะเห็นได้จากอะไรเราจะเห็นได้จากอย่างเช่นจำนวนพวกข้อที่สามสิบเจ็ดอย่างเงี้ยก็เรียกร้องนะครับว่าก็จะโยงไปถึงนั้นไปก็คือว่าบอกว่าเนี่ยนะให้แบบทุกคนเนี่ยเป็นเอ่ออะไรทำหน้าที่เป็นประชาชนเป็นพลเมืองดีนะรู้จักบทบาทหน้าที่อะไรก็ว่าไปอย่าไปตีความไปสิ่งที่ตัวเองวางเนี่ยก็คือนะครับ
อือฮึ ครับ
ประชาชนเนี่ยนะฮะอยู่ทำตามหน้าที่นะครับตัวเองมีหน้าที่อะไรก็ทำไปแล้วทีนี้เนี่ยรัฐบาลโดยคสชเนี่ยนะครับก็จะเดินหน้าแก้ปัญหาไปประชาชนก็อยู่เฉยๆนะครับมีบทบาทหน้าที่ทำตามกฎหมายก็ไปและโดยเฉพาะยิ่งน่าสนใจมากคือว่าไม่เพียงแต่เฉพาะในส่วนของพลเมืองโดยทั่วไปนะครับที่ถูกนะฮะกำหนดให้ต้องทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองรวมไปถึงตามกฎหมายที่วางเอาไว้เนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกพูดค่อนข้างจะชัดก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าภาคประชาสังคมหรือว่า
อือฮึ อืม อืม
เอ็น จี โอ นะฮะกลุ่มนี้ก็ถูกพูดถึงค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าให้กลุ่มนี้นะครับให้คำการเคลื่อนไหวเนี่ยนะให้คำนึงถึงประโยชน์ของชาติเป็นหลักอย่าคำนึงเฉพาะแต่ปัญหานะฮะประเด็นปัญหาหรือว่าเป้าหมายของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะปรากฏในข้อที่สามสิบเก้า
อืม อืม
คืออันนี้น่าสนใจมากก็คือว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่านะครับหลังจากที่กระบวนการมวลชนกึ่งจัดตั้งเนี่ยมันหายไปรวมไปถึงว่าในกลุ่มของนักกิจกรรมทางสังคมหรือนักศึกษาเนี่ยก็ลดบทบาทการเคลื่อนไหวไปจำนวนมากเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยแต่ละคนก็มีนะคดีอยู่ในโรงในศาลอะไรเต็มไปหมดนะครับก็ถูกห้ามเคลื่อนไหวอะไรก็ว่าไป
<chuckles> ครับ
ในระยะหลังเราพบว่ากลุ่มที่ลุกขึ้นมานะฮะแล้วก็มีคล้ายๆกับว่าท่าทีหรือว่าแนวทางที่จะตั้งคำถามหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฮะคือเป็น เอ็น จี โอ
อืม
เอ่อเราจะเห็นได้ยังไงกรณีตั้งแต่แรกสุดใช่ไหมครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือยังไงเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันใช่ไหมครับก็ไปที่หน้า ยู เอ็น ใช่ไหมฮะนะครับก็ไปอยู่เป็นหน้าที่
อือฮึ
ยู เอ็น แล้วก็มีการแถลงข่าวอะไรแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สลายกันไปนะครับแล้วก็วันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมครับกลุ่มคนรักสุขภาพใช่ไหมครับเมื่อวานที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ อืม
ก็ไปนะครับไปยึดเวทีในการประชาพิจารณ์ใช่ไหมครับรับฟังความเห็นเกี่ยวกับร่างพรบหลักประกันสุขภาพซึ่งไปปรับแก้มาจากฉบับที่แล้วเนี่ยแล้วคนเหล่านี้ก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับแล้ววันนี้นะฮะก็เป็นวันครั้งสุดท้ายที่ครับจัดที่เมืองทองใช่ไหมฮะก็มีกลุ่มนี่ครับก็กลุ่มคนรักสุขภาพซึ่งก็หัวหอกถือว่าเป็นกลไกหลักในการประสานเชื่อมโยงก็คือ
อือฮึ อือฮึ
เอ็น จี โอ ใช่ไหมครับจำนวนมากทีเดียวซึ่งน่าสนใจคือตัดเอาไว้ก่อนว่ากลุ่มนี้ก่อนหน้านั้นเองก็เป็นกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องหรือเราจะเรียกว่ากลุ่มเป่านกหวีดนั่นแหละนะฮะที่ทำให้พวกเขาเข้ามาสู่อำนาจในตอนนี้แต่อย่างไรก็ดีเนื่องจากว่าหลังจากที่คสช.เข้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะฮะหรือว่าเดียวกับอิชชูซึ่งกลุ่มเหล่านี้คิดว่านะฮะจะคล้ายๆเป็นคุณกับพวกเขาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยก็กลับไม่ใช่ก็เลยลุกขึ้นมาใหม่อย่างวันนี้เราเห็นน่าสนใจคือว่าก็เข้าไปใช่ไหมครับก็ไปค้านตรงนั้นก็จะเป็นข่าวกันออกไปหลายช่องทางด้วยกัน
อือฮึ อืม อือฮึ อืม ครับ
กลุ่มเหล่านี้นะครับอย่างที่ผมว่าคือว่าจากที่กลุ่มก่อนหน้านั้นนะฮะกระบวนการมวลชนกึ่งจัดตั้งนักศึกษานักกิจกรรมเนี่ยก็นะฮะเนื่องจากว่าถูกดำเนินคดีมีข้อในต้องขึ้นลงขึ้นศาลมีอะไรชนักติดหลังกันเต็มไปหมดเนี่ยนะก็เคลื่อนไหวไม่ได้ก็กลุ่มนี้ขึ้นมาคุณประยุทธ์เองนี่ก็เลยนะฮะในชุดเนี้ย ก็เลยคล้ายๆกับ เมนชั่นกลุ่มนี้เป็นพิเศษนะครับก็บอกว่าเนี่ยนะไอ้พวก
อืม
เอ็น จี โอ เนี่ยนะนะฮะอย่าเคลื่อนไหวเฉพาะนะครับประเด็นปัญหาของตัวเองอย่าเป้าหมายของตัวเองเป็นอะไรต้องมองในประเทศชาติเป็นตัวตั้งนะครับแล้วพูดอะไรให้ลดอัตราของตัวเองนะให้คำนึงประโยชน์ของส่วนรวมบ้างอย่าคิดถึงสิทธิเสรีภาพไม่มีขอบเขต
อืม อือฮึ
นะฮะอย่าไปพูดถึงความยากจนคนมั่งมีอะไรก็ว่าไปอันนี้อยู่ที่ข้อสิบแปด
อือฮึ
เราก็จะเห็นได้ว่าใช่ไหมครับก็คือเนี่ยนะครับคุณประยุทธ์เนี่ยนะก็จะผูกขาดแนวทางแก้ปัญหาของตัวเองเอาไว้อันที่หนึ่งก็คือว่า คนเป็นพลเมืองมีหน้าที่มีบทบาทอะไรก็ทำไปตามกฎหมายก็ให้ทำอะไรก็ว่าไปส่วนในพวกที่เคลื่อนไหวอย่าง เอ็น จี โอ เนี่ยก็อย่าเคลื่อนไหวเฉพาะประเด็นของตัวเองนะนะครับนะฮะให้ดูประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับแล้วก็อย่าไปอ้างเรื่องความยากดีมีจนความอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่จะเป็นคล้ายๆกับพลังในการที่จะตั้งคำถามหรือว่าคัดค้านคสชในตอนนี้คุณประยุทธ์ก็เมนชั่นเอาไว้นะครับ
อืม อือฮึ
ทีนี้ ความน่าสนใจที่มันต่อเนื่องไปก็คือว่าอย่างที่บอกก็คือว่าเนื่องจากว่ากลุ่มของ เอ็น จี โอ เหล่านี้นะครับเขาก็จะคล้ายๆกับว่าเคลื่อนไหวในประเด็นปัญหาของเขานั่นแหละอย่างที่ว่าอย่างเช่นเรื่องหลักประกันสุขภาพเขาก็ไม่ได้มาไล่คสช.ใช่ไหมครับเขาเพียงแต่มาค้านว่าไอ้เนี่ยกระบวนการรับฟังความเห็นหรือประชาพิจารณ์เนี่ยมันไม่ถูกตั้งแต่แรกนับตั้งแต่ในส่วนของที่มาของคณะกรรมการวิธีการรวมไปถึงว่าฟังไปแล้วมันจะนำไปสู่การปรับแก้หรือไม่อย่างไรก็ไม่มีหลักประกันอะไรไม่รวมไปถึงไอ้ตัวเนื้อหาที่วางเอาไว้เนี่ยนะฮะซึ่งมันขัดกับหลักการประกันสุขภาพที่มีแต่เดิมโดยสิ้นเชิงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม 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 อือฮึ
ประเด็นก็คือว่า เอ่อพอคล้ายๆกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มเหล่านี้นะฮะมันไปโฟกัสที่ประเด็นเรื่องเฉพาะเป็นหลักเนี่ยมันก็เลยทำให้ในส่วนของไอ้ความเป็นปัญหาทางการเมืองเนี่ยนะครับมันก็หายไป
อืม
นะครับมันก็เลยเราก็จะเห็นได้ว่าในห้าสิบข้อเนี่ยไม่มีการพูดถึงกลุ่มขัดแย้งทางการเมืองเลยนะไม่มีการพูดถึงพลังทางการเมืองหรือกลุ่มต่างๆที่มาตั้งกสชเมื่อก่อนเลยสิ่งที่เป็นประเด็นหลักที่เขาต้องการจะพูดในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมความยากจนการกระจายรายได้การพัฒนาการอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งเหล่านี้นะฮะก็เป็นประเด็นที่ใหญ่นะฮะค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับแล้วก็รู้สึกมันจะครอบคลุมไปในเกือบทั้งหมดแล้วความน่าสนใจคือตรงนี้ฮะนอกเหนือจะไปผูกขาดคล้ายๆกับวิธีการในการที่จะนะฮะแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกนะประชาชนอยู่เฉยๆ
อืม อืม ครับ
เอ็น จี โอ ก็ไม่ต้องมายุ่งนะจะทำเองอะ ยังคล้ายๆกับพยายามจะใส่วิธีคิดหรือวิธีพิจารณาประเด็นปัญหาซึ่งนะครับผมคิดว่ามันคล้ายๆกับว่าเอ่อ ไปกันไม่ได้โดยสิ้นเชิงกับไออาจจะเป็นความรู้ในสังคมศาสตร์ในเชิงวิพากษ์หรือกลุ่มเศรษฐศาสตร์การเมืองอะไรก็ซ้ำไปก็คือถ้าเราไปดูนะครับในคล้ายๆกับว่าในข้อที่เอ่อ
อืม
ข้อที่แรกๆเลยเนาะตั้งแต่ข้อที่สามหรือข้อที่สี่สิบเอ็ดเนี่ย
อือฮึ อืม
ก็พยายามจะพูดว่าคล้ายๆกับอย่าเอ่อให้มองนะครับอย่ามองไอ้เรื่องของไอ้การพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยเป็นในเรื่องของ เอ่อการกดขี่ขูดรีดนะคนจนคนรวยความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมแต่ให้มองในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือพึ่งพาอาศัยกัน
อืม อือฮึ
อันนี้มันเป็นการกลับหัวกลับหางการเรามองปัญหาโดยเฉพาะยิ่งระบบทุนในสิ้นเชิงเพราะในทางสังคมศาสตร์นะฮะโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะก็เป็นที่ตระหนักกันดีว่าระบบทุนนิยมเนี่ยโดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันมีลักษณะกดขี่ขูดรีดอยู่ในตัวโดยเฉพาะยิ่งในส่วนที่เป็นผลผลิตส่วนเกินเนี่ยที่นายทุนจะได้ไปแต่คุณประยุทธ์เนี่ยนะฮะมาแก้ต่างให้กับนายทุนเลย
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยนายทุนเขาต้องแบกรับความเสี่ยงมากกว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะที่คนที่เป็นนายทุนจะได้รับผลประโยชน์หรือส่วนตอบแทนไปมากกว่าอย่าไปคิดในเรื่องความเป็นธรรมอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับคือพลิกตำราสังคมศาสตร์ใหม่หมดเลยคือแทนที่จะให้เราเข้าใจทุนนิยมว่ามันเป็นระบบที่โดยพื้นฐานเนี่ยมันมีการกดขี่ขูดรีดและไม่เป็นธรรมแล้วให้เราเข้าใจมันใหม่ว่ามันเป็นระบบของการนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วพึ่งพาอาศัยกันของนายทุนนะฮะของแรงงานของอะไรก็ว่าไปซึ่งผมคิดว่านี่เป็นความพยายามครั้งสำคัญ
อือฮึ
ทำไมคุณประยุทธ์ทำเช่นนั้น
อืม
ทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเราเราไปมองดูตอนนี้นะฮะนโยบายใหญ่ของคุณประยุทธ์ก็คือหรือคสชเนี่ยคือประชารัฐ และประชารัฐเนี่ยนะฮะก็คือบรรดากลุ่มทุนขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลย
อืมใช่ครับ
ลากไปเลยใช่ไหมมี
อือฮึ
มีกลุ่มอะไรก็ว่าไปเต็มไปหมดเลยฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณประยุทธ์เลยจำเป็นจะต้องคล้ายๆกับใส่การอธิบายในการทำความเข้าใจระบบการทำงานของระบบทุนใหม่หมดนะฮะว่ามันไม่ใช่กลไกกดขี่ขูดรีดมันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะแล้วก็ ถ้าเราไปดูไม่เฉพาะประชารัฐแต่ถ้าเราไปดูในเรื่องของการดำเนินโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ในตอนนี้ที่มันใช้มาตรา สี่สิบสี่ ใช้คำสั่งหัวหน้าคสชที่บายพาสกฎเกณฑ์กติกาอะไรทั้งหมดผังเมืองเอ่ยอะไรก็เอ่ยมันไปเอื้อหรือเกื้อกูลทุนใหญ่ทั้งสิ้นนะฮะ
อือฮึ
นะครับนะถ้าเราเห็นตรงนี้เพราะนั้นภาพตรงนี้ก็คือค่อนข้างจะชัดก็คือว่านอกเหนือไปจากในส่วนของประชารัฐแล้วเนี่ยแล้วก็ที่เขาผ่านในไอโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่ไปละเมิดสิทธิชุมชนละเมิดชีวิตของผู้คนจำนวนมหาศาลโดยใช้กฎหมายพิเศษจำพวกมาตรา สี่สิบสี่ หรือคำสั่งหัวหน้าคสชเนี่ยมันไปในทิศทางที่มันเกื้อกูลกลุ่มทุนใหญ่ทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นจึงเป็นความจำเป็นนะฮะที่คุณประยุทธ์จะต้องมาเกลี้ยกล่อมให้ผู้คนเชื่อว่าระบบทุนมันไม่ได้กดขี่ขูดรีดนะฮะแต่มันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลและพึ่งพาอาศัยกันก็กล่อมพวกเราไปเช่นนั้นน่ะ
ครับ อืม อือฮึ
แล้วก็เราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอไปเถอะนะฮะเดี๋ยวไอ้คล้ายๆจะเป็นเขาเรียกว่า
อืม
Cicada Effect ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ไอ้ผลบุญเนี่ยฮะนะฮะมันก็จะตกมาหาสู่พวกเราวันใดวันหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนี่ก็คือเป็นอันที่อันหนึ่งก็คือค่อนข้างจะชัดก็คือว่านะนอกเหนือไปจากผูกขาดตรงนั้นแล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนนะหรือว่าการพยายามที่จะอธิบายการทำงานของระบบทุนใหม่ซึ่งนะฮะมันก็ไปโยงกับแนวทางในการที่เขานะจัดการกับประเทศในตอนนี้นะครับอันเนี้ยนะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งนอกเหนือไปจากตรงนั้นแล้วเนี่ยพยายามพยายามที่จะเปลี่ยนเองคล้ายๆกับว่าเอ่อความเข้าใจของเราที่เกี่ยวกับการทำงานของระบบทุนแล้วนี่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งมันก็จะโยงกันมาอีกแหละนะฮะก็คือสิ่งที่คุณประยุทธ์ทำก็คือว่าการชูอุดมการณ์รัฐจำพวกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็จะเห็นในหลายข้อด้วยกันนะครับที่ก็จะพูดถึงนะฮะเช่นให้เราภูมิใจในความเป็นไทยประวัติชาติไทยมีวัฒนธรรมที่ดีงามอะไรก็ว่าไปยังไงนะครับและให้ปรับใช้ความเป็นไทยนะฮะในการอยู่กับโลกาภิวัตน์นะครับอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเป็นต้นนี่ก็คืออุดมการณ์รัฐนะครับปกติมากๆขณะเดียวกันนะก็จะบอกว่าเนี่ยฮะเราต้องอย่าลืมอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างข้อสิบเก้าอะไรเงี้ยนะครับหรือข้อเมื่อกี้ข้อยี่สิบสองอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นในเรื่องของไอ้การให้เรานะฮะอยู่กับอุดมการณ์รัฐซึ่งนะครับในแง่หนึ่งก็คือมันไม่ให้เราตั้งคำถามกับอะไรไง
อืม ใช่ อือฮึ อืม อืม
นะฮะคุณก็ต้องแบบนะรักชาตินะฮะศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นยังไงว่าทำเป็นยังไงมันดีงามเดี๋ยวก็ว่าไปซึ่งเราทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะถ้าวิจัยถ้าเอาอธิบายกันในเชิงทั้งในวัดเศรษฐศาสตร์การเมืองหรือว่ามาร์กซิสแบบนะแบบกลุ่มไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่จารีตหรือว่าระยะหลังเนี่ยนะครับมันก็ไปในทิศทางเดียวกันหมดแหละนะฮะก็คือว่ามันก็กล่อมเกลาให้เราเชื่อว่าไอ้สภาพที่เป็นอยู่เนี่ยมันถูกต้องดีงามอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
นะครับไอ้การจัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่มีตอนนี้เนี่ยมันก็ถูกต้องดีงามอยู่แล้วนะฮะมันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นไทยมันเกื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับเดี๋ยวคนบ้างมีนะฮะเขาก็จะแบ่งปันให้พวกเราเขาเป็นคนใจบุญสุนทานนะครับก็มีความเมตตาปราณี
อืม
นะก็แจกแจกทานบารมีอะไรก็ว่าไปเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันก็ทำงานร่วมๆกันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณประยุทธ์ชูนี่ข้อเนี่ยข้อยี่สิบสองหรือว่าข้อสิบเก้าที่ว่าด้วยอุดมการณ์รัฐชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยก็จะไปในทิศทางเดียวกันกับที่เขาพยายามจะให้เราเชื่อว่านะฮะไอ้ระบบทุนเนี่ยมันทำงานแบบนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เพราะอะไรล่ะ
อืม อืม อืม
ก็เพราะชนชั้นนำชนชั้นปกครองนะฮะมันก็คือคนมั่งคั่งมั่งมีเนี่ยฮะแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์จากไอ้ระบบทุนมากที่สุดอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องนะครับอธิบายไปในทิศทางเดียวกัน
อืม อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่มันเข้ามาที่เราเห็นก็คือว่าการยังอิงอยู่กับเอ่อ อิงอยู่กับไอ้อุดมการณ์รัฐชาติศาสน์กษัตริย์เนี่ยก็จะมาเป็นพ่วงเดียวกัน
อืม อืม
อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือว่า น่าสนใจแล้วก็เป็นการถามกลับคุณประยุทธ์ไปในเวลาเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับคิดว่าเอ่อหลายข้อด้วยกันก็คือว่า
อืม ครับ
มีความพยายามที่จะนะฮะแสดงความมุ่งมั่นปรารถนาว่าอยากจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าในคันลองที่มันถูกต้องแต่เอาก็จริงแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาทำหรือมันเป็นไปไม่ได้เลยยกตัวอย่างง่ายๆสักสองสามข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยอย่างข้อที่ยี่สิบสี่ก็บอกว่ามันต้องส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของประชาชนจะต้องเพิ่มการคิดวิเคราะห์ให้กับประชาชนคนไทยอือหือ มันฟังดูดีมากเลยนะฮะว่านะครับมีความปรารถนาจะให้คนไทยมีกระบวนการคิดวิเคราะห์นะฮะแต่ประเด็นคำถามก็คือว่าภายใต้สภาพการที่ทุกคนนะครับถูกปิดปากปิดหูปิดตาเนี่ยไม่ได้รับโอกาสในการพูดเนี่ยจะถูกจับไปปรับทัศนคติเอ่ยถูกกลับไปเรียกกินกาแฟเอ่ยมันจะเอื้อหรือว่าเกื้อกูลให้คนมันสามารถจะคิดวิเคราะห์ได้อย่างไร
อืม อืม ใช่ครับ
ระบบการศึกษาซึ่งตอนนี้ตัวของนะฮะคสชเองทหารเองแทรกตัวเข้าไปใช้กลใช้การศึกษากลายเป็นกลไกในเชิงครอบงำอุดมการณ์รัฐอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะเปิดโอกาสให้คนมันสามารถจะคิดวิเคราะห์ได้ยังไงแล้วในระดับสาธารณะเนี่ยแค่การชุมนุมในที่สาธารณะเพื่อแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปเนี่ยก็ทำไม่ได้
อืม
แล้วมันจะไปทำให้คนมันสามารถจะคิดวิเคราะห์ได้ยังไง
อืม
คือคุณประยุทธ์พูดสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยที่ไม่ได้ส่องกระจกดูหน้าตัวเองเลยฮะไม่ได้ดูทบทวนเลยว่าสิ่งที่คสช.ในปัจจุบันนี้นะครับมันเอื้อหรือว่าเกื้อกูลให้คนมันสามารถจะคิดวิเคราะห์ได้หรือไม่มันสามารถที่จะตั้งคำถามเขาได้หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า ร้อยแปดพันเก้าครับสำหรับข้อนี้นะฮะนี่เป็นข้อที่หนึ่งนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยว่าคุณไม่ได้ส่องกระจกดูตัวเองอ่ะมันจะไม่ได้
อืม ใช่ครับ อืม
ข้อที่สองก็คือจำพวกนะฮะกระบวนการยุติธรรมอย่างเช่นข้อที่เอ่อยี่สิบเรื่องอะไรทำนองนี้นะครับก็บอกว่านะฮะอยากจะให้นะครับคนนะฮะในประเทศเนี่ยมีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
คำถามก็คือว่าระบบยุติธรรมในตอนนี้นะครับมันสามารถที่จะเป็นหลักประกันหรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนได้ขนาดไหน
อืม
นะครับที่ผ่านมาเราก็จะพบกับคำจำพวกสองมาตรฐานนะแล้วก็มันก็ไม่ได้นะฮะเอ่อ คล้ายๆกับว่าแผ่วเบาลงไปแต่อย่างใดตรงกันข้ามนะครับมันก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าคนจำนวนหนึ่งนะครับก็หลุดพ้นผิดไปไม่โดนอะไรขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็โดนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าไปนะครับไม่มีช่องทางก็พยายามจะหาทางเล่นงานมันให้ได้ลงไปถึงการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยในบางกรณีในหลายกรณีเราก็จะเห็นอยู่มีการเลือกปฏิบัติเต็มไปหมดสภาวะสองมาตรฐานไม่เคยได้ถูก
อืม
address หรือว่านะครับถูกหยิบยกขึ้นมาว่ามันเป็นประเด็นปัญหาที่ต้องถูกคลี่คลายหรือแก้ไขได้แต่อย่างใด เมื่อไอกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะมันแทนที่จะเป็นสิ่งที่ดำรงไว้หรือจรรโลงไว้ซึ่งความยุติธรรมให้กับผู้คนในสังคมอย่างเสมอกันแต่กลับเป็นเครื่องมือนะสำหรับนะฮะการเข่นฆ่ากันทางการเมืองของฝ่ายที่อยู่ในอำนาจรัฐเนี่ยมันจึงเป็นไปไม่ได้หรอฮะที่จะเรียกร้องให้มันเกิดกระบวนให้คนเนี่ยมันเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการอันนี้ก็อีกข้อหนึ่ง
ครับ
นะครับไป นะไปพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะฮะ
อือฮึ
นะครับกับอีกอันนึงเป็นฝันลมๆแล้งๆมากนะครับข้อที่สี่สิบหก อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะไปนะอยู่ในเวทีประชาคมโลกอย่างมีเกียรตินะอยากให้ประชาคมโลกเขาให้เกียรติเรานะให้เป็นผู้นำในการแก้ปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออ เข้าใจว่าคุณประยุทธ์เองเนี่ยคงไม่ได้ติดตามนะครับหรือว่าตามเป็นหูเป็นนาตาไปไล่นะว่าสถานะของประเทศไทยในสายตาของนะครับเพื่อนร่วมโลกเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเพียงแค่แบบในพอมติกหรือว่าการความสัมพันธ์ทางการทูตที่มันจำเป็นจะต้องทำนะหลักๆแล้วในเวที ยู เอ็น ในเวทีอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับ เราตกเป็นเป้าในการตั้งคำถามนะครับและต้องตอบเต็มไปหมดเลยครับนะฮะจะเอาเกียรติที่ไหนไปล่ะก็ในเมื่อไอ้บ้านตัวเองเป็นเช่นนี้ครับ
อืม อืม
นะครับจะไปคือมันเป็นความฝันแบบลมแล้งๆมากเลยนะฮะที่พูดเช่นนี้โดยที่แบบไม่ได้ดูเลยว่าเอ่อในสิ่งที่คุณปฏิบัตินะครับเป็นยังไงนะคือเนี่ยไอ้สามสี่ข้อที่ผมว่ามาเนี่ยนะคือพูดมันฟังดูดีอยากจะหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่เอาก็จริงแล้วสิ่งที่คุณทำมันสวนทางกันไปหมดนะครับ
อืม
ตราบเท่าที่คุณยังไม่ได้สามารถที่จะเอ่อหรือไม่พูดถึงไอ้สิ่งที่คุณทำแล้วก็ไม่พยายามจะแก้ไขไอ้สิ่งที่คุณวางเอาไว้ข้อสามข้อนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยครับมันเพียงแค่การซื้อเวลาหรือว่าสร้างประเด็นอันใหม่ขึ้นมาให้คนได้มาพูดถึงอ่ะแล้วท่ามกลางไอ้สิ่งที่เขาก็เดินหน้าไปเรื่อยๆที่เขาทำนะฮะผ่านซื้ออาวุธเอ่ยการอนุมัติโครงการเอ่ยการยกเลิกนู้นหนึ่งสามสามสี่ห้าอะไรก็ว่าไป
ครับ อืม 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 อือฮึ ครับ มันสะท้อนอะไรครับ เพราะว่าใน ในขณะที่ หนึ่ง ไม่ ไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นความฝันนะฮะ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องก็ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่พูด อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มัน มันสะท้อนอะไรใน ในวิธีคิดแบบนี้ของผู้นำแบบนี้ครับอาจารย์ แล้ว
มันสะท้อนสภาวะก็คือว่าเขาอยากจะพูดอะไรก็ได้อะ
อา ใช่ อือฮึ
เขาอยากจะพูดอะไรก็ได้งั้นอ่ะ
แล้วประชาชนจะคิดยังไงด้วยใช่ไหมครับ คุณจะ
ใช่ไม่สนใจเลย
สดอา ใช่
เราเนี่ยนะจำทนจะต้องฟังเขา
ๆอืม ใช่ <chuckles>
ไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าเขาจะพล่ามอะไรออกมาจะพูดอะไรออกมาไร้สาระขนาดไหน
ครับ อือฮึ
ไม่ได้เป็นตรรกะไม่ได้เชื่อมโยง อะไรกันยังไงก็ต้องทนฟังกันไปหลายคนก็ไม่ฟังก็คือก็ปิดทีวีหนีอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่ทำกันได้ใช่ไหมครับตอนนี้เราก็รู้อยู่ใช่ไหมฮะพอถึงเวลาวันนี้ก็ก็ปิดทีวีไปดูช่องอื่นไปอะไรก็ว่าไปกับ
อืม อืม ครับ อือฮึ อือฮึ อืม ถ้า ถ้ามอง เรามามอง สี่ ข้อซึ่งค่อนข้างจะจริงจังเนี่ย สี่ ข้อนี้ถ้าผลที่ออกมาเนี่ยรัฐบาลต้องการคำตอบแล้วนำไปสู่อะไรครับ
คือผมคิดว่าสี่ข้อเนี้ยสำคัญก็คือว่าถ้าเรามองนะครับเหมือนกับมันเป็นการตั้งแง่ฮะให้กับ
อืม
การเลือกตั้งที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะ
อือฮึ
คือยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แหละนะครับทีนี้ก็คือเหมือนกับอันนี้ก็ตั้งแง่ไว้ตั้งแต่แรกก็คือว่าสมมุติว่านะครับถ้าเกิดแนวทางการตอบคำถามเนี่ยไปในทิศทางที่เข้าช่องของเขา
ใช่ครับ อือฮึ
แล้วพอมันถึงวันนั้นมีการเลือกตั้งจริงแล้วมันได้กลุ่มนักการเมืองอะไรเข้ามาเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นข้ออ้างหรือว่าสร้างความชอบธรรมในการเข้ามาแทรกแซงเหมือนกับที่เขาทำตอนปีสี่เก้าหรือห้าเจ็ดนะครับ
อืม ครับ
รวมไปถึงการวางกลไกอะไรไว้ต่างๆทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระหรือปปชหรืออะไรก็ว่าไปเขาก็จะใช้วิธีการเช่นนั้นเมื่อมันเป็นการเหมือนกับการเตรียมนะครับ
อือฮึ ครับ อืม อ๋อครับ
การเตรียมความพร้อมแล้วก็นะฮะว่าคือยังไงไอ้ฉากนั้นมันเกิดแน่
อือฮึ
แล้วก็เป็นการคล้ายๆกับคำนวณให้ถี่ถ้วนว่าถ้าเกิดฉากนั้นขึ้นจริงเนี่ยคุณจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเข้าไปแทรกแซงซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือถ้าจะสร้างความชอบธรรมให้กับการแทรกแซงมันก็ต้องมีนะฮะฉันทามติหรือว่ามีเสียงของผู้คนมาก่อนหน้า
อืมอืมอือฮึ
ใช่ไหมครับคือรัฐประหารสี่เก้าห้าเจ็ดเนี่ยมันไม่ค่อยมีไงแต่อันนี้คุณมีความพร้อมคุณก็เตรียมไปเลยก็ทำไป
อืม อืม ครับครับ
อืม
เหมือนกำลังจะใช้ สี่ คำถามนั้นในการที่จะอ้างว่ามีความจำเป็นที่พลเอกประยุทธ์จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีต่อหลังจากที่จะมีการเลือกตั้งแล้ว อันนั้นก็เป็นเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ก็เป็นไปได้ก็คือ ครับก็คือเป็นไปได้คือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้นักการเมืองอย่างที่ว่าใช่ไหมก็เรามีโจทย์ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดไม่ได้จะทำยังไงโอเคให้รัฐประหารให้คนนอกเข้ามาให้อะไรก็ว่าไปใช่ไหมมันก็ปูทางก็คือวิธีการใดก็ตามแต่ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอะ
อือฮึ อือฮึ อืม
วิธีการใดก็ตามแต่ที่ไม่ได้ยึดโยงกับเสียงของผู้คนส่วนใหญ่
อือฮึ
แล้วก็จะแทรกตัวเข้าไปหลังจากที่มีการเลือกตั้งอ่ะแล้วก็ได้เลือกตั้งในลักษณะที่คนที่เป็นผู้นำรัฐบาลหรือว่าเสียงข้างมากไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้
อืม อือฮึ
คือถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้เขาจะไม่เล่นเกมนี้หรือว่าเขาจะไม่หยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้
อืม ใช่ครับ
เขาก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้ก็ต่อเมื่อนะครับเออพอมันผลเลือกตั้งออกมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันได้เยอะแล้วมันสามารถจะรวมทีมกันตั้งรัฐบาลได้เอาละก็ต้องมาเล่นเกมนี้แต่ถ้านะครับเกมนี้มันไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนะฮะพรรคเล็กหรือเช่นประชาธิปัตย์ขึ้นมาแล้วไปรวมกับพรรคเล็กที่เป็นนอมินีของทหารอะไรเงี้ยเป็นต้นตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็มีเอ่อเอ่อเอ่อนายกที่มาตามครรลองเขาก็จะไม่หยิบ
อืม อือฮึ
เอาไอ้คำถามสี่ข้อคำตอบจากคำถามสี่ข้อนี้ไปใช้อะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อือฮึ ก็น่าสนใจฮะอาจารย์ฮะ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ฮะที่ให้เกียรติแล้วก็ให้เวลาในการพูดคุยครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ดรอนุสรณ์ อุณโณนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวตัวแทนของเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองนะครับ ที่เคลื่อนไหวในเรื่องของการเมือง และก็ในเรื่องของสังคม เรื่องของสิทธิพลเมือง เรื่องของสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอดน่าสนใจนะครับ ต่อคำถาม ต่อ ต่อประเด็น ห้าสิบ ประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยกขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนไทยได้รับรู้และเข้าใจถึงวิธีคิดของรัฐบาลคสช.นะครับ นี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ